สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ นะฮะคลิปนี้พามาอัปเดตต้นกาแฟนะครับตอนนี้ก็สุกแล้ว นะฮะนี่ครับ นี่ เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปลอง ตากแล้วก็คั่วดูนะครับว่า จะได้มาอย่างไรนะฮะตัวนี้ปลูก2ปีกว่า นะครับก็เป็นเม็ดกาแฟ อราบิก้านะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับทำคลิปไว้อยู่ นะฮะ จาก FC ครับพี่ นะฮะก็ขอบคุณพี่ FC ที่สนับสนุนมาตอนนั้น นะครับเห็นดื่มกาแฟก็เลย ส่งต้นกาแฟมาให้ลองปลูกนะครับส่งมาหลายต้นนะครับเป็น10กว่าต้นผมแบ่งให้ดอนไปประมาณ3ต้นแล้วก็มีเพื่อน บ้านใกล้ๆไปอีกนะครับผมเก็บไว้3ต้นครับนะครับต้นนี้ กับต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นนะครับ ต้นนี้ก็ ออกผลแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรองต้นที่สุกต้นนู้นยังไม่ให้ผลนะครับต้นนี้ตามที่บอกว่ามันอยู่ร่มที่สุดนะฮะ จากการปลูกแล้วก็ ดูแลมานะฮะนี่บางต้นบางตัวก็เริ่มเป่งแล้วครับนี่นะ ครับเดี๋ยว น่าจะเก็บได้เลยครับผมนี่ผมเองไม่เป็นด้วยนะฮะก็เดี๋ยวจะลองทำดูทำครั้งแรกทำได้มันก็จะ ทำได้เลยนั่นแหละนะฮะก็จะได้ คั่ว เม็ดกาแฟนะฮะกินเองแล้วนะครับถ้ามันมีผลแบบนี้นะฮะแล้วก็ เป็นเม็ดกาแฟสดๆนะครับจากต้นเดี๋ยวมาเก็บเลยแล้วกันนะฮะเนี่ยมันแตกแล้วนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเหนียวไหมเม็ดมัน มันเหนียวอยู่ครับผมเนี่ยครับ ถึงว่ามันไม่ค่อยร่วงมันไม่ร่วงเลยนะครับ2 เนี่ยครับผมนะครับก็เก็บ มาได้ประมาณ55เม็ดนะฮะตัวนี้ก็ได้ประมาณ1แก้วแล้วผมคิดว่าถ้าเอาไปแปรรูปไปตากแล้วมาคั่วนี่ก็ได้กาแฟประมาณ1แก้วแล้วครับผมนะฮะก็ขอบคุณครับผม PFC ที่ให้สนับสนุนต้นกาแฟมาตอนนี้ก็ได้เก็บแล้วส่วนการแปรรูปนำไปตากไปคั่วอะไรยังไงก็อย่าลืมมาติดตามชมกันครับผมนะฮะการเก็บเนี่ยผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะครับแล้วใครที่มีความรู้เกี่ยวกับการแปรรูป เม็ดกาแฟแบบง่ายๆทำเองเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ